สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดวันนี้นะครับ มาอัปเดตในส่วนของราคามันสำปะหลังนิดนึงนะครับในช่วงนี้ ซึ่งก็เริ่มที่จะเข้าสู่ฤดูฝนนะครับในขณะที่โรงแป้งหลายๆโรงก็เริ่มที่จะปิดนะครับหรือว่าหยุดซ่อมบำรุงเครื่องจักรตามรอบปีนะครับ แล้วก็พบว่าช่วงนี้ราคาลงต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันว่าราคาแต่ละพื้นที่เป็นเท่าไหร่ในส่วนของที่โรงแป้งได้แจ้งราคามานะครับ ฝากไว้นะครับท่านผู้ชมที่สนใจในส่วนของผลิตภัณฑ์ล้นไร่นะครับซึ่งเป็นฮอร์โมนหรือว่าวิตามินเสริมสำหรับฉีดนะครับ ฉีดร่วมกับการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ บางท่านอาจจะเห็นว่าทำไมไร่ข้างๆเขาสวยงามเขาเขียวงามกว่าไร่เราก็คือเขาใช้ฮอร์โมนฉีดนะครับก็มีฮอร์โมนมาแนะนำนะครับก็คือในส่วนของ สารเพิ่มประสิทธิภาพหรือว่าวิตามินเสริมหรือฮอร์โมนเสริมล้นไร่นะครับ เรามีโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะเสาร์อาทิตย์นี้นะครับไม่มีที่ไหนถูกกว่านี้อีกแล้วท่านผู้ชมสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมส.เกษตรวันหยุดนะครับ ซองหนึ่งปกติ600 บาทนะครับเราเอามาจัดโปรโมชั่นพิเศษในราคาซองละ490 บาทนะครับซื้อ1ซอง490 บาทแต่เดี๋ยวก่อนนะครับ พิเศษเฉพาะเสาร์อาทิตย์นี้เท่านั้นนะครับเฉพาะเสาร์อาทิตย์นี้ถ้าสั่งตั้งแต่2ซองขึ้นไปนะครับตกซองละ399 บาทนะครับ ตกซองละ399 บาท หรือถ้าสั่งตั้งแต่3ซองขึ้นไปนะครับ ลดลงมาอีกนะครับตกเหลือซองละ389 บาทนะครับ หรือถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับอยากจะสั่งไปใช้เป็นกล่องนะครับ กล่องหนึ่งมี10ซองก็ ตกซองละ350 บาทนะครับ1ซองฉีดได้20ไร่ฉีดได้บ่อยนะครับ15วันฉีดได้ครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าที่มีแค่5ไร่เองจะฉีดอะไรเยอะแยะก็คือฉีดได้15วันฉีดได้ครั้งหนึ่งนะครับฉีดได้จนกระทั่งถึงมันออกหัวนะครับไปเร่งการเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นนะครับ ก็ เป็นผลิตภัณฑ์แนะนำจากส.เกษตรวันหยุดทดลองใช้แล้วได้ผลมาแนะนำต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของราคามันสำปะหลังกันนะครับในส่วนของราคามันสำปะหลังวันนี้ซึ่งได้จั่วหน้าว่าลงต่อเนื่องนะครับวันนี้ถ้าดูจากสัปดาห์นี้เทียบกับสัปดาห์ที่แล้วนะครับไม่มีโรงแป้งไหนราคาขึ้นนะครับมีแต่ลงนะครับ ตรงนี้ออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าเป็นโรงแป้งที่มีการเผยแพร่ข้อมูลผ่านทางด้านโซเชียลมีเดียนะครับเพราะฉะนั้นจะมีบางโรงแป้งที่ไม่ได้เผยแพร่ข้อมูลแต่แจ้งมาในไลน์ส่วนตัวหรือไลน์เครือข่ายก็จะไม่ได้นำมาลงนะครับก็จะเป็น ในส่วนที่โรงแป้งอยากจะเผยแพร่นะครับมาดูนะครับในส่วนของ จังหวัดนครราชสีมามีอยู่ 2-3 โรงแป้งนะครับก็พบว่าราคายังคงมีแนวโน้มจะยืนอยู่ ในจุดเดิมนะครับ ไปดูโชคยืนยงเสริงสางโคราชนะครับอยู่ที่อำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมานะครับ ราคามัน 25% สัปดาห์นี้ยังอยู่ที่3บาท35 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ถือว่าราคาช่วงนี้สูงนะครับในส่วนของโรงแป้งที่จังหวัดนครราชสีมา แล้วก็ถ้า 30% ก็3บาท80นะครับ ถือว่าราคาสูงพอสมควรนะครับ นี่คือในส่วนของเสิงสางโคราชนะครับ เดี๋ยวมาไล่ดูโคราชก่อนนะครับ ด่านขุนทดโคราชนะครับ มี 2 โรงแป้งนะครับที่มีการเผยแพร่ข้อมูลและส.เกษตรวันหยุดนำมาเผยแพร่ต่อนะครับ แสงเพชรอินเตอร์นะครับ ด่านขุนทดโคราช3บาท30นะครับ สัปดาห์นี้ก็ถอยจากสัปดาห์ที่แล้วลงมา 5 สตางค์นะครับ เพื่อมาเท่ากับ เม่งเสงนะครับ ด่านขุนทดโคราชนะครับ3บาท30นะครับ ก็ราคาคงที่นี่คือที่ด่านขุนทดนะครับ จังหวัดนครราชสีมานี่มัน 25% ยังยืนอยู่เหนือ 3 บาทกว่านะครับ ในขณะที่มัน 30% ซึ่งหายากนะครับในช่วงนี้ยืนอยู่เหนือ3บาท50ทั้งนั้นนะครับ นี่คือ 2 โรงแป้ง 3 โรงแป้งของโคราชนะครับ เสิงสางกับ ด่านขุนทดนะครับ มาดูอุดรบ้างนะครับ เดี๋ยวดูไล่เป็นรายจังหวัดนะครับ อุดรธานีนะครับ ชาวดีนะครับ ชาวดี อุดรนี่มีไล่กันมา 2-3 โรงนะครับ ชาวดีอยู่ที่กุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานีนะครับ ราคาล่าสุดสัปดาห์นี้ ถอยลง 5 สตางค์นะครับ เหลือ3บาท5สตางค์ ขออภัยนะเหลือ3บาทถ้วนนะครับ ในส่วนของมัน 25% นะครับ ชาวดีสาร ซึ่งก็ จะไปสอดคล้องกับ CK นะครับ CK เขาอยู่ที่ศรีธาตุอุดรอยู่เส้นเดียวกันนะครับ เส้นศรีธาตุวังสามหมอ เส้นชาวดีเส้นกุมภาวาปีศรีธาตุวังสามหมอนะครับ CK ศรีธาตุอุดร2บาท80นะครับ ราคาถ้าเทียบกับสัปดาห์ที่แล้วนะครับ2บาท85นะครับ สัปดาห์ที่แล้ว2บาท85ถอยลงมา 5 สตางค์นะครับ ตรงนี้จะเป็น2บาท85นะครับ นี่คือที่ จังหวัด อุดรธานีนะครับ แล้วก็มีไทยนำนะครับ ไทยนำนี่หยุดนะครับ หยุดปกติไทยนำจะไม่เคยหยุดมาหลายปีแล้วนะครับ ปีนี้ไทยนำหยุดนะครับ หยุดซ่อมบำรุงเครื่องจักรนะครับ น่าจะทำในส่วนของเครื่องร่อนนะครับ ชัยภูมินะครับ ถอยลงมา 5 สตางค์เช่นเดียวกันนะครับ ธนวัฒน์นะครับ ธนวัฒน์อยู่ที่ทรัพย์ใหญ่ชัยภูมิ จาก3บาท20 ลงมาเหลือ3บาท15 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ถอยลงมา 5 สตางค์นะครับ จอเจริญมาร์เก็ตติ้งที่เชียงคานนะครับ หยุดนะครับ ช่วงนี้ โรงแป้งหลายๆโรงหยุดนะครับ หยุดซ่อมบำรุงตามฤดูกาลนะครับ บางเท่าแก่บางโรงก็บอกว่าหยุดหนีมันน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีบางโรงที่ช่วงนี้หยุดนะครับ จอเจริญมาร์เก็ตติ้งอยู่ที่ซับจะอยู่ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยก็หยุดเช่นเดียวกันนะครับ ในช่วงวันนี้ ก็ถือว่า มีหลายโรงหยุดนะครับ เช่นเดียวกับในส่วนของแสงเพชรหนองบัวระเวนะครับ ตอนนี้ก็หยุดไปแล้วนะครับ หยุดเมื่อวานนี้หยุดวันที่ 18 นะครับ แสงเพชรหนองบัวระเวนะครับ ตอนนี้ก็หยุดรับซื้อนะครับ มีหลายโรงแป้งที่หยุดรับซื้อนะครับ ในขณะที่หลายโรงแป้งที่ซื้ออยู่ก็ถอยราคาลงนะครับ ไปดูแก่นเจริญกระนวนนะครับ ราคายังยืนนิ่งอยู่ที่2.90 บาทนะครับ แก่นเจริญอยู่ที่กระนวนขอนแก่นนะครับ ราคา 25% ยังอยู่ที่2.90 บาทอยู่นะครับ แก่นสิริพยืนนะครับ อยู่ที่ขอนแก่นเช่นเดียวกันนะครับ ราคานี้ถอยลงมาเยอะเหมือนกันนะครับ สัปดาห์ก่อนอยู่3.15 บาทนะครับ ในส่วนของ3.10 บาทนะครับ ในส่วนของมัน 25% สัปดาห์นี้ถอยลงมาอยู่ที่2.95 บาท ตรงนี้เป็นราคาชาวไร่นะครับ สัปดาห์ก่อนตรงนี้เป็น2.90 บาท 3.15 บาทนะครับวันนี้ถอยลงมานะครับ แล้วก็แสงเพชรหยุดนะครับ CK ก็ถอยลงมา 5 สตางค์นะครับ นี่คือภาพรวมของ ราคาในส่วนของ มันสำปะหลังนะครับ หัวมันสด 25%ซึ่งภาพรวมส่วนใหญ่จะมีราคาถอยลงนะครับ ถอยลงนะครับ และไปดูในส่วนของ ตัวข้อมูลตัวหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็อยากจะแชร์กับท่านผู้ชมก็คือในเรื่องของ แป้งมันสำปะหลังนะครับ ซึ่งผมยืนยันตลอดว่าแป้งมันสำปะหลังในปีนี้ราคาพุ่งขึ้นมาสูงกว่า 2-3 ปีที่แล้วเยอะนะครับ 2-3 ปีที่แล้วอยู่ที่ 16 บาทนะครับ แล้วก็ปีที่แล้ว ถึงต้นปีนี้เนี่ย ปี 66 ถึงต้นปี 67เนี่ยราคาบางพื้นที่ยืนขึ้นเหนือ 19 บาทด้วยนะครับ ในส่วนของราคาแป้งมันสำปะหลังล่าสุดยังอยู่ที่ 18 บาท 30 สตางค์นะครับ ตรงนี้เป็นข้อมูลจากสมาคมโรงงาน ผู้ผลิตมันสำปะหลังภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ 18 บาท 30 นะครับ ในส่วนของแป้งมันสำปะหลัง 18 บาท 30 บาทต่อกิโลกรัมนะถือว่าสูงอยู่นะครับ แล้วก็ราคาส่งออก 530 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ ยังถือว่าสูงอยู่นะครับราคานี้นะครับ ซึ่งก็หวังว่าถ้าสูงอยู่ขณะนี้เท่ากับจนกระทั่งถึงฤดูกาลที่มันครบ1ขวบ หรือว่ามันออกเยอะประมาณตุลาเนี่ยก็จะทำให้มันมีโอกาสดิดกลับขึ้นมานะครับ ในส่วนของหัวมันสด สมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยนะครับ ยืนอยู่ 18 บาท 70 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ในส่วนของราคาในประเทศนะครับ ราคาส่งออกยังอยู่ที่ 555 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ ในส่วนของสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยนะครับ สมาคมการค้ามันสำปะหลังไทยนะครับ ราคาแป้งมันอยู่ที่ 18 บาท 30 ถึง 18 บาท 40 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ มันเส้น 7 บาท 55 ถึง 7 บาท 65 นะครับ ส่วนหัวมันสดราคาอยู่ที่ 2 บาท 90 ถึง 3 บาท 55 สตางค์ต่อกิโลกรัม ตรงนี้เป็นราคาที่อ้างอิงจังหวัดนครราชสีมานะครับ ในส่วนของสมาคมการค้ามันสำปะหลังไทยนะครับ ให้ดูจับตาดูดีๆนะครับ ในปีหน้า ถ้าระยะห่างระหว่างหัวมันสดกับมันเส้นอยู่ในช่วง 2 เท่ากว่านะครับ ตรงนี้ห่าง 2 เท่ากว่า ก็ถือว่ามีลุ้นที่จะทำมันเส้นที่พอจะเหลือนะครับ แต่ถ้าจะให้เซฟสุดก็คือ 3 เท่ากำลังดีนะครับ ในส่วนของ ราคาหัวมันสดกับราคามันเส้นนะครับ ก็ปีหน้าก็น่าจะมีในส่วนของมันเส้นที่ถูกดูดออกจากในส่วนของระบบนะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตวันนี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากหลายๆหน่วยงานนะครับจากโรงแป้งหลายๆโรงที่ ลงข้อมูลนะครับแล้วก็ ขอบคุณข้อมูลจากสมาคมต่างๆนะครับที่ลงข้อมูลไว้แล้วส.เกษตรวันหยุดนำมาเผยแพร่ก่อต่อนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมสนับสนุนส.เกษตรวันหยุดนะครับโดยการสั่งซื้อสารเพิ่มประสิทธิภาพล้นไร่นะครับช่วงนี้ขายดีนะครับฝนตกลงมาก็หลายๆท่านก็เอาไปทดลองใช้1ซองแล้วได้ผลก็มาซื้อต่อนะครับ กล้ายืนยันนะว่าไม่มีที่ไหนขายถูกกว่าตรงนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นราคาที่จัดโปรสำหรับ ท่านผู้ชมที่รับชมในส่วนของส.เกษตรวันหยุดนะครับขอบคุณสารเพิ่มประสิทธิภาพล้นไร่นะครับที่ ให้การสนับสนุนในส่วนของส.เกษตรวันหยุดแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่สวัสดีครับ